รีวิว เอ ไอ ที วี รุ่นใหม่ราคาเข้าถึงได้ฟังก์ชันใหม่เพียบ ช่วงนี้ออยกำลังทำบ้านอยู่นะคะ ก็หาเฟอร์นิเจอร์หาเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆมา อย่างทีวีเนี่ยออยก็ดูหลายๆแบรนด์แล้วก็มารู้จักแบรนด์นี้ค่ะ SKYWORTH เป็นแบรนด์ใหม่ที่ออยก็เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเหมือนกัน แต่ว่าที่ออฟฟิศเนี่ยก็มีใช้อยู่ตัวหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้ฟังกันว่า SKYWORTH เนี่ยมันดียังไงบ้างค่ะ SKYWORTH เนี่ยเขาเป็นแบรนด์จากจีนนะคะ ที่ก็วางขายในประเทศจีนมานานมากๆแล้ว แต่ว่าก็เพิ่งจะเข้าไทยมาได้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วหลังๆมานี้คนไทยก็เริ่มรู้จักกันมากขึ้นหนึ่งในนั้นก็คือออยนี่แหละค่ะ อย่างรุ่นนี้ที่ออยเอามารีวิวนะคะ ก็เป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบ เลย มาพร้อมกับ Android สิบ ซึ่งก็จะมีฟังก์ชันใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะ ก่อนอื่นขอพูดถึงดีไซน์เครื่องก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยชื่อเต็มๆของเขาก็คือ SKYWORTH SUC เจ็ดพันห้าร้อย ซึ่งก็จะมีให้เลือกถึง สาม ขนาดเลย ตัวนี้จะเป็นขนาด ห้าสิบห้า นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีขนาดเล็กลง ห้าสิบ นิ้ว แล้วก็ขนาดใหญ่ หกสิบห้า นิ้วด้วยค่ะ สิ่งแรกเลยที่ออยเห็นนะคะ ก็คือเครื่องใหญ่ขอบจอบาง ภาพเต็มตามากๆ แล้วก็เครื่องไม่ได้ใหญ่จนเทอะทะเกินไปนะ ไม่ได้หนามาก ก็สามารถวางได้หลาย ๆ ที่เลย ส่วนหน้าจอนะคะ ก็ดูภาพและวิดีโอได้คมชัดระดับ โฟร์ เค เลย ซึ่ง โฟร์ เค เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานของทีวีแล้วนะ แต่ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยการนำเสนอภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับการประมวลผลความชัดความสดของสีของแต่ละแบรนด์ เดี๋ยวออยมาเปิดให้ดูนะว่าของ SKYWORTH โฟร์ เค เขาเป็นยังไง นี่ภาพคมชัดสีสันสดใสคอนทราสต์อะไรดีมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าหน้าจอของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นมาตรฐาน เอช ดี อาร์ เท็น Plus ซึ่งก็จะเป็นมาตรฐานสากลในเรื่องภาพที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ซึ่งเขาก็จะมีชิปเซตประมวลผลที่เป็น เอ ไอ มาให้ด้วย ก็จะคอยปรับปรุงในเรื่องภาพวิดีโอของเราให้สวยคมชัดค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นชิปเซตล่าสุดของ SKYWORTH เลย ปกติชิปเซตตัวนี้เนี่ยจะอยู่ใน โอ แอล อี ดี แต่ตัวเนี้ยเป็น แอล อี ดี แต่มีชิปเซตเหมือน โอ แอล อี ดี เลยค่ะ อย่างเช่นเวลาที่เราดูหนังคลาสสิกหนังที่มีหลายปีแล้ว หรือว่าหนังที่มีฉากมืดเยอะๆเนี่ยชิป เอ ไอ เขาก็จะช่วยปรับความละเอียดภาพให้ดีขึ้นค่ะ เนี่ยเรื่อง Green Mile ก็ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ยังภาพโอเคอยู่เลยนะ ใครอยากปรับภาพเป็นโหมดอื่นๆ เช่นแบบสีสันยังไม่ถูกใจเนี่ยกดง่ายๆเลยค่ะ แค่กดเมนู เนี่ยแล้วก็มี Picture Mode เออเนี่ยเป็น Standard ก็ปรับเป็น Vivid ก็จะสดใสสว่างขึ้นเยอะเลยเห็นไหมนี่ Standard แล้วก็ Sport อันนี้เราเลือกเองเป็น User แล้วก็ Movie ค่ะ Movie ก็จะเป็นสีแบบทึมๆหน่อยให้แบบบรรยากาศเหมือนแบบอยู่ในโรงหนัง แล้วก็ยังช่วยวิเคราะห์ปรับสีผิวของตัวละครในเรื่องที่เราดูอยู่ด้วยนะ บางเรื่องมันอาจจะมืดไปหน่อยสว่างไปหน่อยสีผิวอ่อนไปหรือเปล่า อัลกอริทึมของ เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะช่วยดูแล้วก็ช่วยปรับสีผิวของคนให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะจริงๆ แล้ว เอ ไอ เนี่ยเขาก็ช่วยเรื่องภาพหลาย ๆ อย่างเลย แต่ที่ออยแนะนำมาเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันค่ะ เรื่องของเสียงเขาก็ทำได้ดีเลยนะคะ ดังกระหึ่มเลย เดี๋ยวออยจะเปิดให้ฟังเนอะ
You must eat here. Three stars. Reminder. As a resident of Above the Line.
อื ตัวนี้เนี่ยพัฒนาดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่านอกจากจะมี Dolby Audio แล้วก็ ดี ที เอส Studio Sound แล้วเนี่ยเขายังมี เอ ไอ ที่ช่วยประมวลเสียงให้ไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสเสียงของหนังต่างๆ เราไม่ต้องมาตั้งค่าเองเลยค่ะ อย่างเวลาที่เราดูหนังหรือว่าเราฟังเพลงเนี่ยเขาก็จะปรับให้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ เป็นแบบ Movie หรือว่าแบบ Music ก็ได้ นอกจากเรื่องภาพและเสียงแล้วเนี่ยออยขอพูดฟังก์ชันอื่นๆที่ทีวีรุ่นนี้โดดเด่นอีกหน่อยละกัน เครื่องนี้เป็น Android tv นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดเลย Advanced Android สิบ ซึ่งก็จะทำให้ตอบสนองการสั่งการต่างๆได้ดีขึ้น แล้วด้วยความที่เป็น Android tv เนี่ย เวลาเราอยากได้แอปอะไรเราก็สามารถเข้าไปโหลดได้เลยค่ะนี่มี Google Play Store แล้วก็สามารถสั่งงานอะไรหลาย ๆ อย่างได้อย่างอิสระเลยค่ะ แถมเขายังมี New เอ วี หนึ่ง Codec ด้วย ซึ่ง เอ วี หนึ่ง Codec เนี่ยจะช่วยแปลงสัญญาณวิดีโอของเราให้ใช้อินเทอร์เน็ตน้อยลง เวลาที่เราดู Netflix หรือว่าดู YouTube แล้วเกิดสัญญาณเน็ตมันขัดข้อง หรือว่าสัญญาณเน็ตมันช้าลงเนี่ย คลิปของเราก็จะไม่กระตุกภาพไม่แตกนะคะสำหรับการสั่งงานก็ไม่ยุ่งยากนะคะ รีโมทเขาออกแบบมาให้ใช้งานง่ายตามสไตล์ของแบรนด์เลย มีปุ่มลัดต่าง ๆ นะคะ อย่างแบบ Netflix Prime Video YouTube Google Play แล้วก็มีปุ่ม Google Assistant นะคะ เราสามารถกดแล้วก็พูดได้เลยค่ะ เดี๋ยวออยมาลองสั่งงานด้วยเสียงให้ดูนะคะ เปิดเพลง Big Bang
ได้สิ จะเปิดบิ๊กแบงในยูทูบ
ลดเสียงเหลือ ยี่สิบ
ได้เลย
ชื่อเต็มของกรุงเทพมหานคร
ตามกูเกิลไซต์ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ สักกะทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์
การมี Google Assistant เนี่ยก็ทำให้สะดวกขึ้นเยอะเลยนะคะ นอกจากที่เราจะใช้การสั่งงานด้วยเสียงให้ Google เขาเปิดปิดทีวีหรือว่าทำอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าใครมี Google Home ก็สามารถสั่งให้ปิดไฟเปิดแอร์อะไรได้หมดเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดถนัดจะสั่งงานจากมือถือก็สามารถทำได้ค่ะ แค่เราโหลดแอป CastPay แบบนี้ ซึ่งก็จะมีให้โหลดทั้งใน iOS แล้วก็ Android เลย เข้าแอปมานะคะ ก็จะมีให้เรา cast รูป cast หนัง cast เพลง Screen Mirror ได้หมดเลย หรือว่าจะเอาเป็นรีโมทคอนโทรลก็ได้นะคะ นี่ก็สั่งการแทนรีโมทได้เลย หรือใครถนัดเป็น touch ก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็จะมีแอปที่เราโหลดมาด้วย เวลาเราใช้งานก็จะสะดวกมากขึ้นค่ะ แล้วรุ่นนี้นะคะ เวลาที่เราซื้อมาเนี่ยเขาก็จะ install แอปมาให้ เป็นแอปจำเป็นอย่างแอป YouTube Netflix หรือว่า Spotify ก็มีแล้วนะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่จุใจเนี่ย ก็สามารถไปโหลดเพิ่มได้ใน Google Play Store เลยสะดวกมาก ๆ ค่ะ หรือว่าถ้าใครชอบ Search เองเนี่ย ก็มีเบราว์เซอร์มาให้นะคะ เป็น คิว เจ วาย Browser Install มาให้เลย ใช้งานง่ายสะดวกสบายเลยค่ะ ก็ Search ไปเลย นี่ค่ะ เข้าเว็บลดาเวิลด์จอใหญ่เต็มตาเลยนะ เห็นหน้าออยปิกบึ้ม สะดวกมาก ๆ เลยค่ะ แล้วรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ยังมีgame mode มาให้ค่ะ เวลาที่เราต่อเครื่องเกมเนี่ย ก็จะทำงานได้คล่องแคล่ว flow มากขึ้น เดี๋ยวออยลองเปิดให้ดูเนี่ย ออยมีเครื่อง Nintendo Switch มาใช่ไหม กดเปิดปุ๊บ นี่เขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ให้แทนแล้วก็สามารถเล่นได้เลยค่ะ แล้วตัว เอช ดี เอ็ม ไอ เขาเนี่ยจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ บี ซึ่งก็จะทำให้การเล่นเนี่ยการสั่งงานต่างๆมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ดิบดิบดิบ โอ้ย ที่สองเลย โอ้ยสำหรับรายละเอียดพอร์ตอื่นๆเนี่ยรุ่นนี้ก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ บี สาม พอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ต แลน หนึ่ง พอร์ต เอ วี in หนึ่ง พอร์ต Antenna หนึ่ง พอร์ต พอร์ต Digital Audio Output อีก หนึ่ง พอร์ตค่ะสำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยเขาก็มีนะคะเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ซึ่งเป็นแบบ two way เลย เราสามารถส่งเสียงจากเครื่องทีวีเราไปยัง soundbar แยกได้ หรือว่าเราจะสามารถส่งเสียงจากมือถือเราเข้าไปในทีวีได้เลยค่ะ เหมือนเอาทีวีเราเนี่ยเป็นลำโพงเปิดเพลงได้ เดี๋ยวออยลองทำให้ดูค่ะ เลื่อนไปตรง Bluetooth Audio อึ๊บก็เข้า Setting ไปต่อบลูทูธตามปกติเลยค่ะ นี่เลือกเป็นทีวี แล้วก็กดเชื่อมต่อทีวีเลยค่ะ ทีนี้ก็จะมีให้เรากด pair ที่ทีวีเนอะ เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็จะมีให้เรากดโอเค ถ้าเรากดโอเคปุ๊บทีวีก็จะปิดจอ ก็คือเราจะใช้ทีวีเหมือนเป็นลำโพงเลยค่ะ กดโอเค แล้วก็เปิดเพลงได้เลย นี่เสียงก็จะขึ้นบนทีวีเลยค่ะ กดเพิ่มเสียง ประมาณนี้สำหรับคนที่ชอบถามว่า แรม รอมเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ แรมเป็น ดี ดี อาร์ สองจุดศูนย์ กิกะไบต์ รอมเป็น Flash แปด กิกะไบต์ค่ะ โดยรวมแล้วด้วยความที่มันเป็น Android tv เนี่ยออยว่าการทำงานต่างๆ Entertainment ต่างๆ เนี่ยมันครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify เท็ด Talk Netflix หรือว่าใครต้องการอะไรก็สามารถไปโหลดเพิ่มใน Google Play Store ได้เลย และตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ออยว่าโอเคเลยนะกับสิ่งที่เราได้เนี่ย Entertainment ครบๆ แบบเนี้ย แล้วปกติ SKYWORTH เขาเนี่ยราคาก็จะเข้าถึงได้อยู่แล้วค่ะ ใครที่กำลังหาซื้อทีวีเครื่องใหม่อยู่เนี่ยก็ฝากแบรนด์ SKYWORTH ลองไปพิจารณาดูนะคะ รุ่นนี้คือรุ่น เอส ยู ซี เจ็ดพันห้าร้อย ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วนะคะ แล้วก็มีให้เลือก ห้าสิบ นิ้ว หกสิบห้า นิ้วตามความต้องการได้เลย หรือว่าจะไปดูที่สาขาหรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำที่ Home Pro Power Buy ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือว่าใครที่ถนัดสั่งออนไลน์เนี่ยก็ไปดูที่ skyworth thai shop dot com ได้เลยค่ะ แนะนำให้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากซื้อทีวีเนี่ยก็ไปดูภาพของจริงดูก่อนว่าถูกใจเราไหม เพราะทีวีแต่ละเครื่องเนี่ยสีสันภาพความสดใสต่างๆ มันก็จะแตกต่างกันอยู่บ้าง แล้วก็เวลาเราเลือกทีวีเนี่ยดูด้วยว่าห้องเรามีความกว้างระยะจากทีวีไปถึงโซฟาของเราขนาดไหน จะได้เลือกขนาดให้เหมาะสมนะคะ ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครที่เคยใช้แบรนด์ SKYWORTH แล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี บ๊ายบาย